เราติดตั้งกันเสร็จนะครับที่ จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอสังคมนะครับเนี่ยเขาดูผมมาตั้งนานแล้วนะครับเกือบ5 ปีได้นะครับ วันนี้ได้เจอตัวจริงกันนะครับ แล้วผมมาเปิดบริษัทเองนะครับ อยู่กับพี่พจน์ยโสตองไข่สะเทือน วันนี้ได้ power 4 channel ได้ไมค์อัดแท้ได้ตัว order 6 สูตรใหม่นะครับ 15 นิ้ว แต่ผมใส่ voice 18 นิ้วลงไปเป็น voice 4 นิ้วนะครับ ลูกค้าก็จะได้เสียงกลางนะครับ12 นิ้ว ตัวนี้มี network นะครับ ตัวนี้ลงตัว network ลงไปอย่างดีนะครับ หน้าตะแกรงกูปรินเตอร์เรียบร้อยนะครับ งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ งานแข็งแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้โดนน้ำได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเริ่มต้นอยู่ที่ 32,900 บาท ถ้าเป็นไม้นะครับ ถ้าเป็นไม้ particle นะครับ ไม้ particle ผมเริ่มต้นอยู่ที่ 15,500 แค่นั้นนะครับ แต่มันจะโดนน้ำมากไม่ได้นะครับ แต่สีเคลือบกันน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค วันนี้ได้นะ ได้อะไรบ้างได้ power นะครับ4 channel นะครับ channel ละ 500 วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้ 2,000 วัตต์ แล้วก็ ตัว cross 3ทางผมใช้ของ Sound Base นะครับ ยี่ห้อหน่อยนะครับ ตัวนี้จะคัดเสียงได้ low mid high ได้แจ่มมากนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวมิกเซอร์ 8 ช่องไมค์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีบลูทูธมีเอฟเฟกอยู่ในตัวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองเสียงไมค์ให้อีกทีนึง แต่ตอนนี้มาฟังเสียงเพลงก่อน แต่ตัวนี้จะเป็นไมค์ที่มีอยู่แล้วนะครับเป็นไมค์ลอยของพี่เขาเนาะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะกุ นี่ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยดีกว่านะครับ มาเจอกันตัวจริงนะครับ เจอ เห็นเครื่องเสียงของผมจริง ๆ แล้วถูกใจแค่ไหนนะครับ ถูกใจนะครับพี่
ครับถูกใจครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราฟังเสียงกันยาวๆนะครับผมยังไงก็ลูกค้านะครับ อยู่อำเภอสังคมนะครับหนองคายเข้ามาฟังเสียงได้นะครับ ที่บ้านพี่เขานะครับผม
ฝากพี่น้องไว้น้ำเนื้อแล้วกันนะครับกับทีมงานชอช้างมิวสิก เมืองชัยภูมิครับ ระบบเสียงมาตรฐานจากช้างออดิโอซิสเต็มครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้น้ำเนื้อกันเด้อ รูปแบบคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีหรือว่าจะเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ นะครับต้องพวกเราทีมงานชอช้างมิวสิกครับ
ตอนนี้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับขี่ไงกุ้มลงมานะครับเนี่ย <laughs> จังไดก็กวาดเองนะครับเด้อซัดต่อ